สวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับคอ เอฟ ซี ที่เป็นลำโพงมือสองลำโพง คุณภาพที่ราคากันเองราคาไม่แพงนะครับผมก็มีทั้งตัว power นะครับผม power ที่ที่เห็นตอนนี้ก็มีหลายตัวนะมี แอล เอ เอ่อ Leona นะครับผม โซนโซนี่ก็มีนะครับผมก็ มาลองดูกันเองนะว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับผม นี่เลย วางกันแบบอ่า เพราะว่าพี่เบิร์ดแกบอกว่าเปิดมาแต่ สองสามอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ ลองเข้ามาดูกันนะครับผม ทุกวันพุธทุกวันพุธนะครับก็จะมีของมาใหม่ๆนะครับมาให้เราดู ให้เราชมกันนะครับผมก็เลือกเอาว่า แบบไหนยังไงครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น Leona นะครับ รุ่น เอ ไอ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับผมนี่ ห้าจุดหนึ่ง Channel นะครับผมก็ น่าสนใจครับผมก็เป็นคาราโอเกะเอฟเฟกต์นะครับ ลองมาดูกันได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลำโพงน่าจะเป็นคู่ของมันนะแต่ราคาผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวให้พี่ เบิร์ดมาตอบนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่เลย Active Sub Power นะครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแหม ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเยอะมากนะครับ มีเครื่องลงเครื่องเล่นนะครับ ก็เป็นเทปคาสเซ็ต ดี วี ดี ครับ ต้องลองต้องลอง รีบมานิดนึงนะครับว่าพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยากกลับบ้านแล้ว จะเก็บแล้วครับจะเก็บร้านแล้ว หมดแรงแล้ว ไม่สบายอยู่ไม่สบายอยู่นะครับก็รีบมานิดนึงนะครับผม เอ้ Hi-Fi เอ วี นะครับนี่ นี่เป็น ห้าจุดหนึ่ง อันนี้น่าจะ อันนี้มีคนเอาไปแล้วใช่ไหมพี่ ขอถ่ายหน่อยนะ คู่นี้ขายไปเท่าไหร่พี่
เก้าร้อยครับ
เก้าร้อยนี่ ถูกถูกเหมือนให้ฟรีเลย
ถูกไม่เฮียไอ้ขี้ยังแพงเลย
นี่แหละครับถ้าเขาเรียกว่าอะไรลองมาดูเองนะครับว่าถูกไม่ถูกยังไงแค่ไหนเพราะว่า ได้มาได้มาก็แบบได้แบบร้อนๆสดๆร้อนๆนะครับผมก็สวยๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับผม นี่เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้พี่เขากำลังคุยกันอยู่ว่า มันเป็นยังไง Philips นะครับ Philips นะครับเครื่องเล่น แต่ไม่รู้ว่า ต้องลองดูว่ามันเปิดได้หรือเปล่ายังไงเนี่ย
ตัวนั้นไหม้แล้ว
ไม่แล้วอะแดปเตอร์
มันไฟร้อยสิบอ่ะ
โอ้
เราไปเสียบลูกค้า
เอาไปเสียบ
เลยลูกใครเลยจับมือใครดมไม่ได้
แทนที่จะขายได้สัก
เดินหนีเลยเฮีย ที่หายเลย
ใส่เสื้อแบบว่าเป็น
วันตัวไหนร้อยสิบอ่ะพี่เบิร์ดแยกเอาไว้เลย
เออ
ไม่รู้เลยผมซื้อมาผมไม่ดูนะ
อ๋อเหรอไม่ไม่ดูนะ
โอ้ย
แต่จริงๆอ่ะเราเราก็คิดว่าสองร้อยยี่อ่ะแน่นอน
อืม นะทั่วโดยทั่วไปแล้วนะเราไม่ได้แบบว่าไปซื้อเหมามาจากญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ใช่ ถ้าเป็นพวกแอมก็ว่าไปอย่างนะพวกแอมญี่ปุ่นอย่างนั้นนะร้อยสิบแน่
ใช่ใช่ถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็พอยังพอว่านี่มัน
อ่า เอองง
บ้านเราเนาะ โมเดล เนี่ย ร้อยยี่สิบโวลต์
ฮะ
หกสิบเฮิร์ตซ์ยี่สิบวัตต์
ใช่ ก็ลูกค้าไปเสียบไง
อ๋อ
เมื่อกี้มัน
เสร็จเสร็จปั๊บเหม็นไหม้ปั๊บต้องไปเลย
เออไปเลย
ตัวใครตัวมันเลย
เออ
<laughs> อืมยังมีกลิ่นอยู่เลยอ่ะ
แต่เนี่ยเป็นใครใครก็ต้องคิดว่าไฟบ้านเราอ่ะ
พูดไม่ออกเลยอ่ะ
อืม พูดไม่ออกเลย อ่าอ่ะ
เพราะพอมันเสียบปุ๊บพอช็อตปุ๊บมันก็เดินแล้ว มันไม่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 มองเลย
อ้าวกลัวเสียตังค์อ่ะ เสียตังค์แล้วต้องไปซ่อม
โอเคลองลองดูกันต่อนะครับผม
เขาบอกว่าเหม็นไหม้เหม็นไหม้ไปเลย
ก็คุณนั่นแหละไปเสียบมันมาก
อืม โอเค
นี่จริงๆเนี่ยน่าเล่นนี่
นี่ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ซับมาน่าเล่นนี่
ตัวใหญ่
โอ้เสียงมัน
โอ
เร้าใจเล้ย
ย
เนี่ยลองดูเด้เปิดได้นี่
ต้มรู้อ่ะ
ถ้าใครใครกำลังหาตัวซับวูเฟอร์นี่
เนี่ย
มาที่นี่เลยนะครับผม พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด เริ่มร้อนละ ไอ้ว่าคู่หนึ่งแง่ ลำโพงนะครับ เริ่มเริ่มเก็บของแล้วครับ <laughs> เริ่มกลับใช่ไหมพี่
หมดแรงแล้วพี่
<laughs> หมดแรงแล้วไม่สบายนะ
รีบรีบคิดตัวเองแล้ว
เออ
เดี๋ยวไม่ทันด้วย
อะคโนติก
หาหาหมอที่ไหน
นัดนัดหมอกี่โมง
สามโมงก่อนบ่ายสามอ่ะ
ก่อนบ่ายสาม
ไม่ไม่ก่อนหรือก่อนไม่มันหมอเลิก
ต้องเจาะเลือด
หมอเขาออกจากหมอเลิกงานบ่ายสาม
อ๋อ
อ่า
แล้วผมเจาะเลือดทิ้งไว้อีกนี่ไง
อ๋อ
เออต้องเจาะเลือดก่อน ผมเลือดชั่วโมง โรงพยาบาลอะไรเนี่ย
แถว บางแก้ว
โอ้
ที่บ้านตอนแรกอยู่ที่บางใหญ่
เกษมราชเลย
ครับ
พานาเนี่ยลำโพงพานา
ลาดเลย เกษมว่าแล้วอยู่บางอยู่บางใหญ่
พานา
แม่โดนย้ายมานี่แล้วบ้านไปย้ายหลังหนึ่งไปนู่นแล้วไงพอย้ายเลยไม่ย้ายกลับ
สวยนะแบบว่าสมัยก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนนี่แบบว่า คงจะแพงมากเลยตอนนี้ก็ ถูกๆนะครับก็ลองมาเช็คกันนะครับมาดูกันอันนี้ผมถ่ายให้ดูรีวิวนะครับผมก็ถ้าเกิดอยากได้ตัวไหนก็ลองเข้ามาดูเอานะครับผมลองแต่ต้องมารีบรีบมานิดนึงเพราะว่า ของพวกนี้พี่เบิร์ดขายถูกขายถูกแล้วก็ลดได้ก็ลดนะครับผมไม่อยากจะเขาเรียกซื้อมาขายไปนะครับไม่ได้ไปเอาค้ากำไรมากนะครับก็หายากหายากนะครับก็ลองมาดูกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกนี้ สองจุดหนึ่ง นะครับ Creative สองจุดหนึ่ง
นี่มันสีขาว อ๋อไม่ได้ต่อ
เขาจะต่อลอง
ลองดูได้
นี่ Creative
มาร์ค
น่าจะไม่
โอ้โห
ไม่ถึงพันพี่เบิร์ดน่าจะขายไม่ถึงพันตัวนี้นี่ก็เครื่องเล่น
คนเดียว
Philips
อะไรลองดูแจ้งดู
อืม ส่วนนี้ก็จะเป็น sub นี่ sub เอ เจคนที่
เนี่ยเวลานั่นมันตก
นี่สามารถเลือกได้เลยนั่นแหละ
เรียนนะ
นี่ เลือกได้เลยว่าจะเป็น ห้าจุดหนึ่ง หรือ สองจุดสอง
ใช่ใช่ใช่
ให้ถูกๆนะเก้าร้อยนะครับ
สอง Channel นะครับผม เอ เจขีดเก้าสองครับผมเนี่ย
เราบอก ห้าสิบห้า
นี่ครับ สำหรับคนที่เรียกร้องเรียกร้องนะครับเรียกร้องอยาก
ลำโพงนี่ นี่
ได้ sub อยากได้ลำโพงเอ่อ
มันมีลูก
ฟังในบ้าน ดูหนังฟังเพลงก็นี่เลยครับผม พี่เบิร์ดเลยราคาถูกๆหลักร้อยนะครับนี่ก็นี่ก็เป็นเขาเรียกอะไร Family นะครับ
เขากำลัง
ใช้
ของปลูกไว้เนี่ย
ยู เอส บี นะ มีอะไรให้น่าสนใจอีกนะลองดูลองดูนะครับ นี่พี่กำลังเขากำลังลองแล้วก็เครื่องเล่นนี่ตัวตัวหลักร้อยนะร้อยสองร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วก็แล้วแต่มีรีโมทไม่มีรีโมทก็ เข้ามาดูก็ได้ช่างมัน
อ๋อพานายได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดจะเอาไปฟังเพลงก็เป็นตัวนั้น เสียบ ยู เอส บี เปิดได้เลยนะครับ โปรโปรเจคเตอร์พี่ใช้ได้ไหม
ไม่ได้ของร้อนครับเครื่องร้อนครับ
อากาศร้อนด้วย
เครื่องร้อน
อืม นี่ เอ เจ ก็แวะกันเข้ามาได้นะครับ วันอังวันอังคารวันอังคารก็จะมีของไม่ลงลงไม่เยอะเท่าไหร่ก็จะเป็นพวกเอ่อพวกมือถือพวกอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็น วันอาทิตย์ อ้าวไม่ใช่พูดถึงวันพุธถ้าเป็นวันพุธเนี่ยจะเป็นเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียง ก็หลักร้อยหลักร้อยนะครับ มี E คง อี คิว ด้วยนะเมื่อกี้ดิจิตอลนะครับลองดู นี่กำลังเก็บของกันอยู่
เดี๋ยวกันหาถุงให้พี่เลย เหมือนถุงใหญ่จะไม่มีเหลือแล้ว
มีมีรีโมทไหมพี่ ไม่มีอ่ะ อ๋อ เอาเอารถเอารถมาใช่ไหมครับ
ยามาฮ่า ไม่รู้เลยพี่
นี่ฮะ โปรเจคเตอร์นะครับก็ถ้าเกิดใครมีความรู้ก็
ลืมไปแล้วเนี่ย
สามารถเอาไป ต่อยอดนะครับไปดูกันได้ว่าเป็นยังไงนะครับผมนะครับขอบคุณนะครับพี่ ก็ว่างๆเข้ามากันได้นะครับผมนี่
อันนี้สามร้อยครับ
แบงค์พันมีทอนนะครับผมนี่แบงค์พันมีทอนนี่ ดูดูชอบชอบชอบ นี่มาดูนี่ดีกว่า
เล่นสัตว์ใหญ่แล้วสัตว์เล็กมันไม่ค่อย
โอ้ยมีอะไรเนี่ย ลืม
ไม่อย่างนั้นเอาแล้ว
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
เอาป่ะพี่
อ๋อไม่ใช่ขอโทษครับขอโทษ
เอาป่ะ
ขอโทษครับ
แล้วแล้วสัตว์ใหญ่ไปไปไหนอะไม่
เอ้
ตัดใหญ่ไปแล้ว
เออแล้วสัตว์ใหญ่ไปไหน
เดี๋ยวตัดตัดเล็กให้
ไอ้ตัวสองร้อยครับมีแบตด้วยเหรอ ไม่รู้เลย
เดียว
หมดแรงเลยก็
ลำโพงเดียว
มันน้ำกินไม่ได้ผมยกไม่ได้เลย
คู่แหมน่ารักนี่นะครับ
เออใช่มันต้องเจาะเลือดมันต้องอดข้าวอดน้ำโอ้แล้วอดถึงบ่าย
ถ้าเป็น นี่
นะ
น่า
เป็นลมนะ
น่าร้อยร้อยนะน่าจะร้อยเนี่ย
ผมตั้งแต่สองทุ่มก็กินเรื่อยๆ
เยี่ยสิบ
ไม่พยายามให้น้องยกเก็บ
เอาไปเสียบไฟ
น้องไม่เกี่ยวอะไรกันน้องมันซื้อของ
ห้าโวลต์แล้วก็เสียบ
ใช้เป็นยก
ใส่กับไอตัว
ไม่ใช้ยก
ไหนครับ
โทรศัพท์
ไอ้เดี๋ยวมาห้าได้
นะครับได้เลย
ตัวหนึ่ง เอาไปหกร้อยครับซับนะมีซับตัวหนึ่งด้วยนะ
โอ้ยร้อน
นี่อันนี้ซับ เอาไว้ กวางมา เฮ้ยพี่
เราง่ายอยู่แล้ว
เอาไปเอาไป
แล้วง่ายอยู่แล้วให้บางทีจะไม่เอาเกรงใจอ่ะ
แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยพี่เบิร์ด
ฮะ
ต้องเอาอ่ะ
เนี่ย
ใช้หกร้อยอ่ะ
ไม่รู้ ไม่มีลำโพงไง
ช่วยช่วย ช่วยกันหน่อย
พี่ผมไม่รู้เลย ผมว่าของร้านผมมันตามสภาพหมดเลย ถุงเหรอ ถุงไม่มีแล้วดิ
เฮ้ย
มีถุงเล็กได้
เดี๋ยว ตังก็ให้แล้วถุงเนี่ย
ไม่รู้ว่าตังค์ให้เราก็จบกันหรือเราจบกันแล้วพี่
เออพี่ยุทธเอาชุดไหนชุดนั้นเลยเหรอ
ถือแม่ที่ผมรับตังค์รับแล้ว
เฮ้ย เกรงใจเอาเอา
ได้ตัวไหนไปครับ เอาตัวไหน
นี่
ตัวนี้ไปเลยโอ้
เพื่อให้ทางบ้านนอกครับ
ครับ
เราเราไม่ฟังแบบนี้
อืมเอาไว้ให้เป็นเปิดเพลงสบายๆผ่อนคลาย
เออ เออ
จะได้ไม่เครียด
บ้านนอก เฮ้ยเบิร์ดถุงไว้ให้มีค่า
หนักนะเนี่ย <laughs> โอ้ยไปแล้วครับ
ใส่ลังไปเลย พี่ยุทธมีลังกลัวเลย
มันไม่ มันถอดทิ้งได้ป่ะ ถุงถอดทิ้งน่าจะได้นะ
อ๋อสองแยกเป็นสองไง ไปขายแค่เอา เอาจนได้สัตว์เล็ก
ฮะ ที่นี่พูดง่ายครับพูดง่าย จบ ต่อรองคุยถูกใจก็แน่ครับไม่ต้องยกเก็บครับยกกลับบ้านได้เลยครับผมก็ เข้ามาได้เลย ก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยพี่เบิร์ดนะครับ เข้ามาทางไหนยังไงก็ ตรงคลองหลอดครับตรงคลองหลอดแล้วก็ผมทำรีวิวไว้แล้วว่าเข้ามายังไงทางไหนอะไรเงี้ยครับก็ สะดวกเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ดู ฝากด้วยครับผมก็ขอบคุณครับไปแล้วครับผม